อยากสมัครบัตรเครดิตกรุงศรีนาวจะต้องทำยังไงนะคะเพื่อนๆนะบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมาสรุปให้ฟังทั้งวิธีการสมัครสิทธิประโยชน์แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ จะมีอะไรบ้าง บอกเลยนะคะว่าบัตรใบนี้พลอยเองก็ใช้อยู่นะใครที่อยากรู้วิธีการสมัครไปดูคลิปนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิตกรุงศรีนาวตัวนี้นั่นเองนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างแล้วก็ไปที่ไหนบ้างนะที่สำคัญนะคะจะมาบอกทางวิธีการสมัครนะคะสิทธิประโยชน์แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะว่ามีอะไรบ้างค่ะ บอกเลยว่าสรุปกันแบบละเอียดมากๆเลยนะ โดยถ้าใครอยากสมัครบัตรเครดิตใบนี้นะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะกดผ่านลิงก์นะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูวิธีการสมัครพร้อมกันกันได้เลยนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลิงก์ที่พลอยเอามาให้นะคะคัดกรองมาแล้วว่ามาจากธนาคารโดยตรงนะคะเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวกันเลยค่ะ กดผ่านลิงก์แล้วไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะ เราเนี่ยจะมาเข้าสู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าการสมัครแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะซึ่งตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีการสมัครบัตรเครดิตกรุงศรีนาวนะคะก็ยังจะได้รับเป็นตัวกระเป๋าแบบนี้กันด้วยนะคะเพื่อนๆนะเพียงแค่เรานะคะมียอดการใช้จ่ายสะสมนะคะ 15,000 บาทขึ้นไปภายใน 30 วันเนี่ยก็รอรับกระเป๋าแบบนี้กันไปได้เลยค่ะหรือว่านะคะจะมีสิทธิพิเศษค่ะเพื่อนๆถ้ามีการสมัครนะคะรับใบแจ้งยอดบัญชีอิเล็กทรอนิกส์นะคะตัวนี้เนี่ยมียอดใช้จ่ายเพียง 12,000 บาทนะคะก็สามารถที่จะได้รับกระเป๋าใบนี้กันไปแล้วค่ะเพื่อนๆโดยตัวนี้นะคะต้องภายใน 30 วันนะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้รับบัตรแล้วก็เปิดบัตรแล้วนะคะทุกคนนะก็สำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นตัวนี้นะคะก็มาเริ่มดูการสมัครกันได้เลยค่ะโดยลิงก์ที่พลอยให้ไปนะคะเพื่อนๆถ้าเลื่อนลงมาอีกสักนิดนึงนะคะเขาเนี่ยจะมีให้เราเนี่ยสมัครบัตรเครดิตกรุงศรีนาวนะโดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถกรอกข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นกดใส่รหัสนะคะแล้วก็กดสมัครได้เลยนะพอเรากดสมัครแล้วนะคะข้อมูลก็จะถูกส่งให้กับทางธนาคารนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปสมัครกันนะคะพลอยขอพาเพื่อนๆนะคะไปดูถึงคุณสมบัติและก็สิทธิประโยชน์ของบัตรเครดิตใบนี้กันก่อนดีกว่าค่ะโดยสำหรับบัตรเครดิตกรุงศรีนาวนะคะหน้าตาเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งตัวนี้เองเนี่ยพลอยก็ใช้อยู่เหมือนกันนะคะต้องบอกเลยว่าสิทธิประโยชน์เขาแน่นมากๆเลยนะโดยเราเนี่ยสามารถได้รับเครดิตเงินคืนนะคะถึง 5% กันเลยทีเดียวนะคะเมื่อเราเนี่ยมีการใช้จ่ายผ่านเว็บไซต์นะคะหรือว่าผ่านแอปพลิเคชันกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแอปที่เราช็อปกันบ่อยๆนะคะอย่างตัว Shopee Lazada ตัวนี้นะคะก็ได้รับเครดิตเงินคืนกันไปเลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นจุดที่พลอยชอบแล้วก็ทำให้พลอยเนี่ยเปิดบัตรเครดิตตัวกรุงศรีนาวตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะเพื่อนๆนะนอกจากนี้นะคะเราเนี่ยยังจะได้รับ point คูณ2นะคะเพื่อนๆเมื่อเราเนี่ยมีการใช้จ่ายบัตรเครดิตตัวนี้นะคะที่ร้านอาหารทั่วโลกนะคะที่เขาเนี่ยเข้าร่วมรายการกันอยู่นะคะแล้วก็บัตรใบนี้นะคะไม่มีทั้งค่าธรรมเนียมแรกเข้านะคะแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีกันด้วยค่ะทุกคนทีนี้นะคะถ้าเราเลื่อนลงมานะคะสิทธิประโยชน์แน่นๆที่พลอยบอกไปแล้วนะคะนั่นก็คือเครดิตเงินคืน 5% นะคะเพื่อนๆนะทุกไลฟ์สไตล์ดิจิตอลนะคะใช้จ่ายผ่านช่องทางออนไลน์นะคะก็รับเครดิตเงินคืนไปเลย 5% นั่นเองค่ะเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะว่ายอดเท่าไหร่นะคะตัวนี้ก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ แล้วก็จะได้รับ point คูณ2นะคะที่ร้านอาหารทั่วโลกที่เข้าร่วมรายการค่ะ แต่ว่าจะต้องรับประทานอาหารครบทุก 500 บาทต่อ sales slip นะคะตัวนี้เนี่ยถึงจะได้รับ point เป็นแบบคูณ 2 นั่นเองค่ะทุกคน โดย point ของเขานะคะจะอยู่ที่ 25 บาทนะคะเท่ากับตัว1 point นั่นเองนะคะ โดย point ของเขาตัวนี้นะคะเราเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ได้ในแอป YouChoose ของทางกรุงศรีค่ะเพื่อนๆ ซึ่งในแอปนะคะบอกเลยว่ามีให้เราเนี่ยแลกคะแนนกันได้เยอะมากๆเลยนะคะแบบขนมอะไรต่างๆเนี่ยมีให้แลกเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลื่อนดูกันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังจะมีในส่วนของประกันการเดินทางค่ะเพื่อนๆคุ้มครองทั้งในนะคะแล้วก็ต่างประเทศนะคะวงเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 6 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีแผนความคุ้มครองนะคะในกรณีที่บัตรเราหายนะคะเพื่อนๆนะตัวนี้เนี่ยก็จะมีความคุ้มครองให้เราอุ่นใจนะคะ หลังจากที่เราแจ้ง 24 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆธนาคารเขาก็จะจัดการให้เราเนาะเพื่อให้เราเนี่ยมีความอุ่นใจในกรณีที่เราพกบัตรไปแล้วบัตรมันอาจจะเกิดการหายแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะ บอกเลยว่าสิทธิประโยชน์เขาเนี่ยแน่นเอียดจริงๆนะคะ โดยเวลาทุกครั้งที่เราใช้บัตรเครดิตนะคะเพื่อนๆก็จะมีในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะ อย่าลืมใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ผ่อนชำระคืนไหวนะ จะได้ไม่เสียอัตราดอกเบี้ย 16% ต่อปีนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ได้รู้ถึงสิทธิประโยชน์ไปแล้วนะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยพาไปดูคุณสมบัติของคนที่จะสมัครบัตรเครดิตใบนี้กันได้ดีกว่าค่ะ โดยหลักเกณฑ์ในการสมัครบัตรเครดิตใบนี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้เริ่มต้นนะ 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตใบนี้ได้แล้วนะ โดยขอคนที่มีอายุอยู่ระหว่าง 20-65 ปีค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ ที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ก็สามารถที่จะสมัครกันได้แล้วค่ะเพื่อนๆ บอกเลยนะคะว่าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณสมบัติก็ผ่านนะคะ สิทธิประโยชน์ก็ชอบนะคะเพื่อนๆนะเราไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยค่ะ โดยลิงก์ที่พลอยนะคะบอกเพื่อนๆไปนะ ถ้าเพื่อนๆกดผ่านลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกนะคะ เข้าสู่หน้านี้นะคะเพื่อนๆนะเราเนี่ยสามารถมากรอกข้อมูลการสมัครกันได้เลยค่ะ ก็จะมีในส่วนของคำนำหน้าชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรรายได้ต่อเดือนแล้วก็จังหวัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกรอกรหัสที่เขาขึ้นมานะคะ เพื่อยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ใช่ robot นะคะแล้วก็กดคำว่าสมัครได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะมีการกดสมัครไปแล้วนะคะ ข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งให้กับทางกรุงศรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็รอพนักงานเนี่ยติดต่อกลับมาหาเราได้เลยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็พูดคุยกับพนักงานได้เลยนะคะ พนักงานก็จะแจ้งนะคะให้เรามีการจัดเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ จะมี Messenger เนี่ยมารับเอกสารนะคะ เพื่อนๆก็เอาเอกสารตรงนี้เนี่ยให้กับทาง Messenger ไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็รอธนาคารอนุมัตินะคะตัวบัตรเครดิตนี้ให้เรานั่นเองนะคะ ก็คือกระบวนการทั้งหมดนะคะรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ บัตรเครดิตก็จะถูกส่งให้กับเราแล้วก็เปิดใช้กันได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิธีการสมัครบัตรเครดิตจากทางกรุงศรีเนี่ยง่ายมากๆเลย เพื่อนๆเองก็สามารถสมัครได้ โดยถ้าใครนะคะอยากสมัครก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพอเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วทั้งใน description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างแล้วก็สมัครตามวิธีที่พลอยบอกกันได้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็เอาบัตรเครดิตดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรืออยากรู้เกี่ยวกับบัตรเครดิตใบไหนนะคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็ที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆนะอย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ผ่อนชำระคืนไหวจะได้ไม่เสียอัตราดอกเบี้ย 16%ต่อปีนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย